ตัวอะไรครับเนี่ย อยู่ในดิน เอ๊ะ ตัวอะไร มีดิ้นมีดิ้น ด้วงเหรอ หรือเปล่า อีกที อะไร อย่าง ตัวอะไรครับด้วงเหรอครับ ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไร อยู่ในดินนะ อีกที เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ <laughs> นี่มีชีวิตจริง จริงๆนะเนี่ย ใครรู้ตอบผมทีครับ อยู่ในอยู่ในดินนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งหรือว่า ทำคอนเทนต์นะ รื้อของออก มาเจอแบบนี้ มีพิษหรือเปล่า ด้วงละมั้งนี่ผมว่า น่าจะเป็นด้วงผมว่าเนาะ ดูดิ อีกหน่อย อะไร ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ
ก็เลยหมูจักดักแด้กัน อยู่ภาคเหนือหลายหลาย
ด้วง หรือว่าหนอน ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่